กัมพูชายืนยันยังไงก็จะร่วมมือกับไทยจนถึงวินาทีสุดท้ายช่วยปล่อยเชลยศึกให้กับพวกเราด้วยนะ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันไปนะฮะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทหารไทยของเรานั้นเหยียบกับระเบิดครับจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นกับพิการข้อเท้าขาดเลยทีเดียวและแน่นอนว่าระเบิดที่เหยียบก็คือระเบิดของกัมพูชาและก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นระเบิดที่ถูกนำเอามาวางใหม่บนผืนแผ่นดินของประเทศไทยของเราครับซึ่งทำให้ทางการไทยของเราครับต้องออกมาตรการตอบโต้ออกมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงดเว้นการต่อวีซ่าการทำงานให้กับแรงงานกัมพูชาที่หมดอายุสัญญาจ้างที่อยู่ในประเทศไทยจะถูกผลักดันตัวกลับเข้าสู่กัมพูชาโดยทันทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางการไทยของเรานั้นอารุ่มอร่วยให้แรงงานกัมพูชาที่วีซ่าขาดนั้นยังสามารถทำงานชั่วคราวในไทยได้แต่ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าวีซ่าขาดก็จะส่งตัวกลับประเทศทันทีกับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือไทยของเราก็ตัดสินใจนะครับที่จะยกเลิกปฏิญญาสันติภาพที่ทำร่วมกับกัมพูชาเอาไว้ที่มาเลเซียโดยที่จะไม่มีการปฏิบัติตามข้อตกลงเหล่านั้นและข้อสุดท้ายที่ชาวกัมพูชาเจ็บปวดรวดร้าวมากที่สุดก็คือไทยได้มีการเลื่อนการปล่อยตัวเชลยศึกทั้ง 18 คนออกไปแบบไม่มีกำหนดการเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชาทั้ง 18 คนในวันที่ 12 หรือ 13 พฤศจิกายนนี้แต่พอมีเหตุการณ์ที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดเข้านะครับทางการไทยของเราก็เลยยกเลิกเรื่องนี้ไปก่อนนะครับแต่กัมพูชาครับก็มุ่งหวังเหลือเกินนะฮะว่าพวกเขานั้นจะได้รับการปล่อยตัวเชลยศึกทั้ง 18 คนในเร็ววันนี้โดยกัมพูชานั้นเตรียมการล่วงหน้าเอาไว้หมดแล้วนะครับคาดการณ์ว่าจะมีการมารอรับตัวเชลยศึกทั้ง 18 คนที่ด่านที่ภาคตะวันออกของไทยนะไม่ว่าจะเป็นปอยเปตหรือที่จันทบุรีนะครับก็ได้มีการเตรียมตัวเอาไว้แล้วนะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอย่างที่พวกเขาต้องการโดยเมื่อวานนี้ครับพลโทรัตน์ดารารัตน์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับได้กล่าวปราศัยต่อทูตานุทูตและทูตทหารนะครับที่เข้าร่วมประชุมทั้ง 12 คนนะที่เข้าร่วมที่กรุงพนมเปญของกัมพูชานะครับในช่วงเช้าของวันที่ 10 พฤศจิกายนโดยกัมพูชานะฮะได้ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับว่ากัมพูชานั้นพร้อมที่จะร่วมมือกับไทยปฏิบัติทุกอย่างที่อยู่ในข้อตกลงสันติภาพและร่วมมือกันระหว่าง2ประเทศโดยจะให้ผู้แทนของ ASEAN เนี่ยได้เข้ามาสังเกตการณ์นะครับโดยพลโทรัฐดารารัตน์ยืนยันว่ากัมพูชานั้นมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ตามที่ได้แถลง ตกลงร่วมลงนามกันไว้เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียโดยกัมพูชานั้นจะประสานงานกับไทยอย่างใกล้ชิดเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศและประชาชนของทั้งสองประเทศแต่กัมพูชาเองนะก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าฝั่งไทยนั้นจะรักษาสัญญาหรือไม่และทางการไทยนั้นจะเต็มใจที่จะปฏิบัติตามหรือเปล่าโดยข้อตกลงสันติภาพนั้นเป็นการตกลงระหว่างเพื่อนบ้านทั้งสองฝ่ายที่จะงดเว้นการยั่วยุซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่การลุกลามกลายเป็นสงครามในอนาคตได้โดยมุ่งมั่นให้ทางฝ่ายไทยนั้นปฏิบัติตามข้อตกลงที่แถลงร่วมกันเอาไว้อย่างเคร่งครัดแม้ว่ามันอาจจะสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังเคารพซึ่งกันและกันและมุ่งมั่นไปสู่การปล่อยตัวเชลยศึกทั้ง18คนออกมาแน่นอนว่าข้อความนี้ไม่ได้ตรงกับทางโฆษกของกองทัพไทยได้ออกมากล่าวเลยโดยทางการไทยนั้นได้ยืนยันว่าจะไม่มีการปล่อยตัวเชลยศึกในเร็ววันนี้แน่นอนแม้แผนการนั้นจะมีอยู่จริงแต่ก็ได้รับการระงับไปแล้วโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยได้ชี้แจงว่าการที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดใกล้กับปราสาทพระวิหารนั้นเป็นผลจากการกระทำของทหารของกัมพูชาและทำให้ทหารของไทยนั้นได้รับบาดเจ็บเรื่องการปล่อยตัวเชลยศึกทั้ง 18 คนนั้นจึงไม่สามารถกระทำได้ในเร็ววันนี้และประกาศระงับการเจรจากับกัมพูชาทั้งหมดเนื่องจากว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นไทยมองว่ากัมพูชาคือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทยนะฮะหลังจากเรื่องนี้ถูกรายงานออกไปครับชาวกัมพูชาก็แสดงความผิดหวังกันนะฮะว่าทางฝั่งของประเทศของตัวเองนั้นมุ่งมั่นเต็มที่แต่ดูเหมือนไทยนั้นจะไม่ยืนยันตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันเอาไว้ไทยไม่ทำตามแสดงว่าไทยนั้นไม่ได้เห็นคุณค่าของกัมพูชาเลยนะฮะโดยไม่ได้มองเลยว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะทหารของตัวเองนั้นแอบมาวางระเบิดในฝั่งของประเทศไทยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่านะครับว่าพวกเขาน่ะจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ามันเป็นเพราะพวกเรานี่แหละที่อ่อนแอเกินไปถ้าเราเข้มแข็งเพียงพอและกล้าที่จะโจมตีทหารไทยแล้วก็พวกเขาจะต้องปล่อยทหารของเราโดยทันทีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมันก็เป็นแบบนี้ตลอดและทำตัวเหมือนจะดีจะดีจะดีแต่สุดท้ายมันก็เหลี่ยมใส่เรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรเสียมนะมันเชื่อถือไม่ได้หรอกกี่ครั้งแล้วที่มันบิดพลิ้วพวกเราแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามุกเดิมๆของพวกเสียมก็เป็นเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกสยามมันเป็นพวกขี้ขโมยพันธุ์แท้จริงๆตั้งแต่คนระดับล่างถึงคนระดับสูงคำพูดของพวกโจรสยามมันเชื่อถือไม่ได้พวกมันน่ะโกหกเรานี่แหละคือเรื่องจริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมใส่เงื่อนไขให้เขมรเขมรก็ทำตามทุกอย่างแล้วนี่ทำไมพวกเสียมถึงยังต้องบิดพลิ้วกับเรา เอาจริงๆกัมพูชานั่นแหละครับคนบิดพริ้วนะฮะตอนตกลงกันเนี่ยบอกว่าจะเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ย13 พื้นที่สุดท้ายขอเหลือพื้นที่เดียวไทยเราก็ต่อรองนะครับท้ายก็ได้มา5พื้นที่นะฮะแต่ก็ยังมีระเบิดให้ทหารไทยเหยียบอยู่ดีอันนี้มันแสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าพวกเขารู้ว่ากับระเบิดเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนและวางเอาไว้ตรงไหนบ้างพวกเขาก็เลยไม่ยอมร่วมเก็บกู้กับเรานั่นเองนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชีวิตที่ต่ำต้มกัมพูชาของเราทำงานหนักเพื่อเชลยทั้ง18คนแต่พวกเสียมมันก็ต่ำตมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทหารเสียมบุกรุกพื้นที่ของเขมรของเราพวกเขาทำเหมือนกับแผ่นดินของกัมพูชาเป็นของเล่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมนี่เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยว่ะมันเป็นคนตั้งกติกาขึ้นมาเองแต่พอกัมพูชาของเราทำตามพวกมันก็ไม่ยอมแล้วก็จะบุกกัมพูชาอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากองทัพของกัมพูชารุกรานเสียมอย่างนั้นเหรอ <laughs> เสียมไม่เคยมองเลยว่าตัวเองไม่เคยมีดินแดนเป็นของตัวเองพวกมันบุกแล้วก็เอาแผ่นดินของกัมพูชาทั้งหมดไปข้อตกลงสันติภาพนี้เนี่ยลงนามโดยทรัมป์นะและแน่นอนว่าการกระทำตัวแย่ๆของพวกเสียมจะทำให้พวกมันอยู่ยากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางทีพวกเขาอาจจะเตรียมตัวเตรียมวาระการประชุมไม่ทันละมั้งเขาก็เลยเลื่อนออกไปเขาบอกให้เราขยับอาวุธออกจากชายแดนแล้วนี่แต่ทำไมล่ะทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมปล่อยทหารให้เราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าง่ายๆนิดเดียวไม่เห็นต้องหาคำตอบเลยพวกมันต้องการดินแดนของเขมรหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโอ้ดีจังที่กำปงสวายน่ะฉันอยากขายที่ดินนะพวกเสียมันจะเอาไหมคือเขาประชดนะฮะประมาณว่าที่ดินของกัมพูชาเนี่ยไม่มีใครต้องการหรอกนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเหลี่ยมเยอะนักไอ้พวกเสียมเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกสยามนี่มันมีข้ออ้างไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรก็คือโจรนั่นแหละมันเล่ห์เหลี่ยมได้เสมอตลอดเวลาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีสงครามกับพวกเสียมตลอดทั้ง500ปีที่ผ่านมาจุดประสงค์ก็คือพวกมันน่ะไม่เคยสนใจหรอกว่าพวกเราเนี่ยจะทำตามหรือไม่พวกมันแค่ต้องการยึดแผ่นดินของเราและไม่ยอมปล่อยเชลยทหารให้กับเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเสียมมันจะเหลี่ยมได้ขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเสียมมันอยากได้แผ่นดินของกัมพูชาตรงไหนบอกให้มันเอาเงินมาซื้อเลยดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรเสียมนี่มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากมันทำตัวแล้วก็ร่วมงานกับพวกฝ่ายค้านเพื่อที่จะมาโจมตีเรา หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ายาหมดเรื่องไงถึงต้องจับเอาฝ่ายค้านไปรวมกับฝั่งไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาติศาสนาพวกเสียมมันไม่เคยยึดถืออยู่แล้วพวกมันเป็นพวกราคาถูกแล้วก็ใช้เคล็ดลับแบบเด็กๆเพื่อจะโจมตีเราพวกปัญญาอ่อนเอ้ย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมันก็ทำได้แค่นี้แหละที่ผ่านมาก็เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีรัฐบาลที่ล้มเหลวรัฐประหารแล้วรัฐประหารอีกก็ไม่สำเร็จสักทีทำประเทศให้เจริญก็ไม่ได้พวกมันไม่มีพลังอะไรเลยพวกมันไม่สามัคคีกันอยู่คนละฝักละฝ่ายทำตัวไร้ประโยชน์ไปวันๆนั่นแหละพวกเสียมน่ะมันคือประเทศที่ไม่เคยชนะใครเลยแม่รู้สึกว่าจะประเมินไทยต่ำไปนะฮะไทยนี่ยามศึกเรารบยามสงบถึงจะรบกันเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าโอ้ยฉันไม่จะเชื่อเลยทำไมพวกคนไทยมันถึงทำตัวราคาถูกแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโรงละครเสียมเนี่ยมันคือโรงละครแห่งความฝันเฟื่องจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอาไหนบอกว่าจะร่วมตัวกันเพื่อพัฒนาชายแดนอีก 2-3 ปีข้างหน้าไงล่ะทำไมอยู่ดีๆพวกเสียมถึงเปลี่ยนใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอพวกเสียมมันมีข้ออ้างที่จะไม่ปล่อยทหารของเราอีกแล้วเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันรู้มานานแล้วพวกเสียมน่ะมันไม่ยอมทำตามอยู่แล้วรากเหง้าของพวกมันน่ะคือโจรที่ปล้นแผ่นดินของคนอื่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแน่นอนคอยดูสิถ้าไทยยังคงดื้อดึงแบบนี้กองทัพของอเมริกาจะมาร่วมรบกับเราที่พนมเปญอันนี้ก็ฝันเยอะไปหน่อยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า ASEAN น่ะมันอยากกลืนแผ่นดินของเขมรของเราทุกคนก็รู้ดีไม่ใช่เหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าวันหลังนะเอาอย่างนี้นะเอาทหารออกมาลาดตระเวนแล้วทหารเขมรของเราเดินด้วยเลยมันจะได้รู้กันไปเลยว่าไอ้ระเบิดที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันใช่ของทหารเราหรือของทหารเขาเรานะคราวหน้าถ้าจะเดินนะยังไงก็ต้องยอมเดินด้วยกันไม่อย่างนั้นนะพวกมันก็จะกล่าวหาเราอยู่แบบนี้แหละเอาจริงๆไทยเราทำแบบนี้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลยนะฮะจนมีปัญหากันนี่แหละนะครับที่ไม่ได้เดินลาดตระเวนร่วมกันนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าความมั่นคงของชาติรู้ไหมอะไรสำคัญที่สุดแผ่นดินของเขมรไงล่ะที่เราจะไม่ยอมเสียไปแม้แต่เซนติเมตรเดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่เข้าใจรัฐบาลไทยเลยจะจองเวรจองกรรมอะไรกับกัมพูชานักหนากัมพูชาต้องการฟื้นสัมพันธ์เพราะว่าเราคือเพื่อนบ้านกันแต่พวกเขาก็ยังอยากโจมตีกัมพูชาของเราอยู่พวกเขาไม่อยากได้ความสงบหรือไง เราเนี่ยอยากได้ความสงบนะฮะแต่พวกเขานั่นแหละไม่อยากได้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรนะพวกเขาจะไม่ยอมคืนทหารให้กับพวกเราอย่างนั้นเหรอทำไมพวกคนไทยถึงมีทัศนคติต่ำๆแบบนี้แล้วก็เอามาโยนใส่กัมพูชาของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้พวกราคาถูกเอ้ยแม่งเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละทหารเหยียบกับระเบิดของตัวเองแล้วก็มาอ้างโทษกัมพูชาเพื่อที่จะหาวิธีที่จะไม่ปล่อยทหารของเราทั้ง18คนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเดินก็เดินอยู่ในแผ่นดินของตัวเองเหยียบกับระเบิดของตัวเองแล้วก็มาโทษคนอื่นไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมันอยากทำตัวให้เป็นเหมือนอิสราเอลแต่พวกมันน่ะทำไม่ได้พวกมันแข็งแกร่งไม่พอแต่ก็ไม่วายที่จะมาโทษกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกสยามมันก็เป็นพวกแบบนี้แหละพวกเล่ห์เหลี่ยมเยอะคิดว่าคนอื่นที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยมีความรู้น้อยละมั้งสันดานของพวกมันก็คือโจรนั่นแหละโจรสยามที่แย่งชิงแผ่นดินของกัมพูชามาแต่โบราณคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า เหนื่อยใจจริงๆเขมรของเราก็รู้ว่าพวกเสียมมันไม่ธรรมดาแต่เขมรของเราก็เป็นคนซื่อๆที่ตั้งใจจะทำตามสนธิสัญญาที่ทำร่วมกันไว้แต่พวกเสียไม่เคยต้องการคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพราะผู้นำของเราอ่อนแอไงล่ะถึงยอมให้พวกคนไทยมาปั่นสมองของพวกเราได้แบบนี้ดูเกาหลีเป็นตัวอย่างสิพวกเขาน่ะอยู่เงียบเงียบเงียบจนเขมรของเรายังกลัวนี่แหละเหตุผลที่ทำไมเกาหลีน่ะถึงมีอิทธิพลในโลกนี้มากหนาคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกคนไทยการละครนี่มันชอบทำอะไรแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นจริงๆมันโกหกชาวโลกเอาทหารของตัวเองลงทุนไปเหยียบกับระเบิดของตัวเองแล้วก็มาโทษกัมพูชาของเรา แม่ขอยืมขากัมพูชามาเหยียบสักขาได้ไหมฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทำไมทหารไทยถึงเดินไปในพื้นที่ที่ยังไม่เคลียร์กับระเบิดล่ะกัมพูชาของเรานะก่อนจะเดินลาดตระเวนก็ต้องเอาทีมไปกู้ระเบิดก่อนทุกครั้งเลยหนาคือจริงๆไทยกู้ไปแล้วนะฮะตรงนั้นนะแต่กัมพูชานี่แหละที่แอบเอามาวางใหม่นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยจริงๆว่าแผ่นดินของเขมรของเรามีระเบิดและพวกเสียมมันเดินเข้ามาได้ยังไงมันเป็นเคล็ดลับของพวกคนเสียมเหรอพวกมันต้องการอะไรจากกัมพูชาของเรา ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนไทยมันจะลงทุนขนาดนี้เอาทหารของตัวเองไปเหยียบกับระเบิดให้ข้อเท้าขาดเพื่อที่จะแสดงให้ชาวโลกได้เห็นว่ากัมพูชาของเราน่ะมีกับระเบิดกัมพูชาของเราไม่เคยมีกับระเบิดพวกเราเก็บกู้กันอย่างตั้งใจไอ้เสียงระเบิดที่ได้ยินน่ะมันเป็นระเบิดของคนไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสายพันธุ์เสียมเนี่ยมันคงตัวสั่นอยากได้แผ่นดินของเราจริงๆนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจุดอ่อนของพวกเราก็คือเราใจอ่อนเกินไปพวกเราก็เลยโดนดูถูกคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าพวกเขมรเอ้ยไอ้พวกขี้ขึ้นสมองเอาระเบิดมาวางในบ้านกูวางซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่พวกมึงกลับบอกว่าไม่ใช่ระเบิดของตัวเองไม่โง่ไม่ใช่ชนชาติเขมรจริงๆครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวการประชุมของกัมพูชานะที่หวังว่าอยากจะได้ทหารทั้ง18คนคืนแต่พอมาทราบข่าวในภายหลังนะครับว่าไทยของเรานั้นระงับการปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง18คนไปแล้วนั้นพวกเขาก็รู้สึกแย่มากๆนะแล้วก็โทษว่าไทยของเรานั้นเป็นการละครบ้างละพยายามป้ายสีกัมพูชาบ้างละโดยไม่เคยมองเลยว่าประเทศของตัวเองนั่นแหละคือคนสับปรับคือคนจอมปลอมไอ้พวกที่คบไม่ได้นะฮะแอบเอาระเบิดมาวางไว้ในบนแผนที่ของประเทศไทยของเรา พื้นที่ตรงนั้นไทยของเราเดินลาดตระเวนเป็นประจำนะครับและมีการเก็บกู้วัตถุระเบิดไปจนหมดแล้วนะฮะแต่กัมพูชาก็ยังเอาระเบิด PMN2 มาวางใหม่ให้ทหารไทยเหยียบจนพิการนั่นเองส่วนตอนนี้นะครับแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยใครที่หมดสัญญาจ้างแล้วจะไม่สามารถต่อใบอนุญาตทำงานได้อีกนะครับจะต้องเดินทางกลับกัมพูชาอย่างเดียวและเชื่อว่าแรงงานกัมพูชาเหล่านี้จะหลบหนีหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยต่อไปเพราะไม่อยากกลับเข้าสู่แผ่นดินของตัวเองเนื่องจากไอ้คนที่ไปก่อนหน้าก็ไม่มีงานทำทยอยแอบกลับมาทำงานในประเทศของเราเป็นจำนวนมากนะครับงานนี้เจ้าหน้าที่ภาครัฐและประชาชนไทยของเราจะต้องร่วมกันเป็นหูเป็นตาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แรงงานกัมพูชาเหล่านี้หลบหนีอยู่ในประเทศไทยได้อีกต่อไปนะครับตอนนี้ไทยเราเริ่มนำเข้าแรงงานจากศรีลังกาและบังกลาเทศเข้ามาทำงานแทนชาวกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ